ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลายการบรรยายประจำวันเสาร์แห่งภาคมาาบูชาเป็นครั้งที่สิบในวันนี้อาตมาก็ยังคงบรรยายในชุดคู่มือการศึกษาพุทธศาสนาต่อไปตามเดิมเพราะยังไม่จบ แต่มีหัวข้อเฉพาะในการบรรยายทั้งนี้ว่าคู่มือการศึกษาพุทธศาสนาโดยปริยัติเรื่องสัมมัตตสิทธิา <c oughs> คำว่าสัมมัตะ เข้าใจว่าเป็นคำที่แปลกหูสำหรับท่านทั้งหลายหรือเป็นคำแปลกหูสำหรับพุทธบริษัททั่วๆไปไม่ค่อยจะได้ยินเลยไม่ได้ยินเรื่องที่สำคัญอย่างสมบูรณ์ต่ข้อนี้ไม่รู้จะโทษใครแ่การที่ท่านไม่ค่อยจะเอาเรื่องสมัมมตติสิบมาพูดกัน นี่มันเป็นด้วยเหตุอะไรก็ยากที่จะกล่าวกล่าวก็ท่านกล่าวกันแต่เพียงมักมีองแปดมักมีองแปดหรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าสมมตะแปดจึงเป็นที่คุ้นเคยกันแต่เพียงมักมีองค์แปดโดยหลักอริยสัจคือเป็นอริยสัจข้อสุดท้าย <c oughs> ถ้าไม่พูดให้ครบสิบอริยสัจก็ยังขาดนิโรธรอรสัมมาวิมุตติข้อสุดท้ายของสมมตติสิบนั่นเองสมมตติสิมมสบสำหรับท่านทั้งหลายที่ได้คุ้นเคย <c oughs> กับเรื่องอริยมรรคมีองค์ดอยู่ก่อนแล้ว ก็ตเติมเข้าไปอีกสองคือสัมมาญาณนะความรู้ถูกต้องสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นถูกต้องจะเรียกว่าความรู้ชอบหรือความหลุดพ้นชอบก็ได้เหมือนกันมันตัวเดียวกันอริยมรรคมีองค์แปดแปดสัมมา แล้วก็เติมเข้าไปอีกสองสัมมาคือสัาม,าานะามมาญาณะสัมมาวิมุติรวมเป็นสิบนี่มีชื่อเรียกหมายว่าสัมมัตตสิบเพาะว่าสัมมัตตสัมมัตตนี่มีความหมายดีแต่ฟังดูชอบคนเป็นเสียงที่ชอบคนสมมัตตแปลว่าความถูกต้องหรือภาวะแห่งความถูกต้อง ถูกต้องแต่เพียงแปดก็เรียกว่าอาริยมรรคถ้าถูกต้องทั้งสิบก็เรียกว่าสัมมตติสิทีนี้ถ้าท่านเข้าใจว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรก็จะเข้าใจได้ว่าอัฐิอัฐถังทิกรรมมรรคมีองแปดนั้นเป็นแต่เพียงเหตุที่มีแต่เพียงแปด ถ้าเติมสมายาณนะสมาวิมุตต์เขาด้วยเป็นสิบนั่นแหะเป็นส่วนผลอีกสองเหตุมีแปดมักมีอีแปดแล้วผลมีสองคือสมายานะกับสมาวิมุตต์ถ้า,าจ,จะบรรจุในอริยสัพ ก็ได้แก่นิโรธอริยสัจนั่นเองสมมตะก็ได้แก่อริยสัจคู่หลังอริยสัจคู่แรกคือทุกข์กับสมุทยัยพูดเรื่องทุกข์ล้วนอริยสัจคู่หลังนิโรธกับมรร คู่นี้เนี่ยเอามารวมกันข้าวก็จะเป็นสมรรัตตสิทธิ์อายศาสตร์สอนิโรธมีอยู่สองสมายานะสมา,าวิมุตติส่วนอายศาสตร์คือมกกัคสมัคยงังแปดตังที่รู้กันอยู่ทั่วไปแล้วถ้าจะพูดให้สมบูรณ์เราก็ต้องพูดพร้อมทั้งเหตุพร้อมทั้งผล เราจะไม่พูดแต่การรักษาโรคอย่างเดียวเราจะพูดถึงการหายจากโรคด้วยนั่นจึงจะเป็นเรื่องการรักษาโรคที่สมบูรณ์วิธีรักษาอย่างไรและหายอย่างไรงรวมกันเข้าเป็นเรื่องรักษาโรคคือความหายไปแห่งโรคนั้น <c oughs> ถ้าจะดูจากอุปมา พระพุทธเจ้าสัรไว้ว่าสัมมตตะสิบนี่เป็นเสมือนยาถ่ายมีครบสิบแล้วก็ถ่ายพูดออกจากร่างกายจนหายรูปรือสัมมตตะสิบนี่เป็นเหมือนยาทำให้อาเจียนข้าอาเจียนออกหมดแล้วเราก็หายโรค แล้อีกข้อหนึงก็จัดเปรียบเหมือนกับว่าเป็นพิธีล่างกระดูกให้หมดบาปของพวกกรามเราไม่ได้ใช้น้ำล่างโดยพิธีล่างโดยน้ำแต่ว่าจะล่างโดยการสระพริที่ถูกกล้องสิบการนี้ที่เรียกว่าสมมติะนั่นเอง้าใจว่าคงจะเป็นที่คุ้นหู สำหรับฟังหรืคุ้นปากสำหรับพูดแต่พวกเรามากขึ้นเพเาว่าเป็นตัวคมจันทร์เป็นตัวพระพุทธศาสนาโดยตรงมีความถูกต้องครบสิจึงจะจบเรื่องของความถูกต้องถ้าเราพูดกันเพียงมาลอยๆว่าความถูกต้อง เรื่องความถูกต้องก็จะต้องนึกถึงสมมติสิบนี่เสมอจะครบเรื่องความถูกต้องก็คือองคสิบประการนี้พุทธศาสนาคือความถูกต้องสิบประการนี้ถูกต้องตั้งแต่เหตุไปถึงผล ต้องถูกต้องทั้งเหตุและทั้งผลต้องพูดไว้ทั้งเหตุและทั้งผลนั่นจึงจะครบเรื่องหรือมีความถูกต้องโดยสมบูรณ์ที่พระองค์ตรัสว่าอาศัายพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้วจัดทั้งหลายจะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายนั่นก็ต้องระบุถึงสมมติ สินั่นแหละขอพูดให้ชัดอีกทีหนึ่งว่าถ้าได้พระองค์ตรัสว่าถ้าได้อาศัยพระองค์เป็นกรลยานมิตรแล้วสัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิดสัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเจ็บสัตว์ที่มีความตายเป็นธรรมดาจะพ้นจากความตายถ้าได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรเป็นมิตรที่ดีข้อนี้มีความหมายต่อไปว่าเมื่อได้อาศัยพระองค์เป็นกัลยาณมิตรแล้วสัตว์นั่นๆก็จะดำเนินตนอยู่ในสมัมมตะ สิบประการเป็นในความถูกต้องสิบประการเรื่องอาศัยพระองค์แล้วหลุดพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี่นเป็นเรื่องหัวใจที่สุดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในพุทธศาสนา